สบายดีทุกคน มาอยู่กับบ่าวพิมอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศทุกคนนะ สลับไปสลับมากับมุมถ่ายคลิปของบ่าวพิมทุกคน อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหน่ายกับบ่าวพิมเด้อทุกคน บ่าวพิมต้องบอกเลยว่าเมืองไทยนี่มีแต่สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่ว่าโด่งดัง เป็นสิ่งที่ว่าติดท็อป เป็นสิ่งแรกของโลก ทุกอย่างนี่แบบต้องติดระดับโลกทั้งนั้นนะทุกคน และมื้อนี้ก็เป็นอีกตื่มเรื่องหนึ่งที่บ่าวพิมอยากจะพาทุกคนไปเบิ่ง แล้วก็บ่าวพิมจะมารีแอคชั่นนะทุกคน จะมารีแอคชั่นเกี่ยวกับช้างไทย บอกเลยว่าสดๆร้อนๆ เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เอง หลายคนก็อาจจะได้เบิ่งข่าวแล้ว และหลายคนฮู้หรือบ่ว่า นี่คือคู่แฝดแรกของโลก นี่คือคู่แฝดแรกของโลกเกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทยทุกคน เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งคลิปนำกันเลย ทุกคน นี่ก็คือช้างไทยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งว่าช้างไทยตัวนี้ก็เมื่อวานนี้นะทุกคน ได้มีการคลอดลูกหรือว่าเกิดลูกนะ ออกมาแล้วเฮ็ดให้แบบเป็นที่ฮือฮาแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลย ซึ่งว่าเขาบอกว่าเป็นช้างแฝดเพศผู้และเพศเมียตัวแรกของโลก หรือว่าครั้งแรกของโลกที่ว่ามีแบบนี้ และก็เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งว่าแม่ช้างนะทุกคน ทุกคนก็อาจจะฮู้กันแล้ว ก็คือชื่อว่าจามจุรีนะ ซึ่งว่าเป็นช้างเพศเมียอยู่ที่จังหวัดอยุธยา อยู่ที่เมืองไทยนั่นเองทุกคน นี่เห็นบ่ แม่ช้างพังจามจุรีนะ เพราะผ่อนคลายมากขึ้นหลังจากที่ว่าเกิดลูกน้อยทั้งสองนะทุกคน ซึ่งว่าลูกน้อยที่ว่าทุกคนเห็นนี่ก็เป็นช้างแฝดนะ หรือว่าเกิดมาแล้วห่างกันเพียงแค่ 10 ปลายนาทีนะทุกคน เป็นหยังที่ว่าเกิดขึ้นแล้วเฮ็ดให้ฮือฮากันหลายเลยสำหรับมื้อวานนี้นะ และช้างทั้งสองตัวนี่ก็ถือว่าแข็งแฮงเลยนะ น้องช้างน้อยทั้งสองตัวก็เกิดมาก็ทั้งพี่ทั้งน้องเลยแหละนะ ก็ถือว่ามีความแข็งแฮงหลาย ซึ่งว่าตอนที่ว่าคลอดนะ หลายคนก็อาจจะได้เห็นคลิปแล้ว ตอนที่ว่าแม่ช้างคลอดน้องออกมาทั้งสองตัวนี่ก็ ตัวแรกที่เกิดขึ้นมาก็ เขาบอกว่านะทุกคน ตัวแรกที่เกิดขึ้นมา ทุกคนก็คิดว่ามีเพียงแค่ตัวเดียวนะ มีเพียงแค่ช้างตัวเดียว แต่ปรากฏว่าแม่ช้างหรือว่าพังจามจุรีนะ ก็แบบยังรู้สึกว่ากระวนกระวายอยู่ ก็คือแบบคล้ายๆกับว่าจะออกมาอีกตื่มตัวหนึ่ง และในที่สุดนะ ผ่านไปประมาณ 10 ปลายนาที 10 กว่านาที ก็ปรากฏว่าช้างคลอดออกมาอีกตื่มตัวหนึ่งนะทุกคน เฮ็ดให้แม่ช้างรู้สึกกังวล คิดว่าบ่แม่นลูกของตัวเองนะ เพราะว่าแม่ช้างจามจุรีนี่ก็คือแบบเคยคลอดลูกออกมาเทื่อหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเป็นตัวเดียว ออกมาตัวเดียว แต่ว่าฮอบที่สองนี่ก็คือคลอดเป็นลูกแฝด ว้าว ทุกคน และสิ่งที่ว่าน่าทึ่งนะ สิ่งที่ว่าน่าทึ่งที่บ่าวพิมได้ไปเบิ่งข่าวมา เขาบอกว่านี่คือครั้งแรกของโลกที่ว่ามีช้างแฝด ทั้งเพศผู้และเพศเมียนะทุกคน เป็นครั้งแรกของโลก หรือว่าเป็นตัวแรกของโลกที่ว่าคลอดลูกออกมาแล้วได้แฝด แฝดหญิงแฝดชายแหละ เข้าใจง่ายทุกคน ซึ่งว่ามันบ่เคยมีมาก่อนเลยนะ และก็เกิดขึ้นแล้วอยู่ที่ประเทศไทย และสิ่งนี้ก็เฮ็ดให้ฮือฮา แล้วก็เป็นที่ฮู้จักแป๊บเดียวทุกคน โด่งดังไปเลยนะ ซึ่งว่าคนไทยหลายๆคน หรือว่า FC ของบ่าวพิมที่ว่าติดตามบ่าวพิมอยู่ แล้วก็พี่น้องชาวไทยหลายๆคนก็อาจจะได้ไปเห็นข่าวมาแล้วนะทุกคน ซึ่งว่านี่ก็คือความภาคภูมิใจอีกตึมอย่างหนึ่งของเมืองไทยนะ ที่ว่ามีช้างแฝดหญิงแฝดชาย เพศผู้เพศเมีย อันนี้เห็นนี่ก็น่าจะแม่นเป็นการป้อนนมใช่ไหมพี่น้อง ซึ่งว่านี่แหละ ซึ่งว่าการให้อาหารหรือว่าการหยังก็จะเป็นการป้อนนมไปก่อนนะ แม่ช้างก็อาจจะยังแบบกังวลอยู่ว่าแบบจะให้นมลูกแบบใด ตามที่บ่าวพิมเบิ่งนะทุกคน เพราะว่าลูกก็ยังเล็กอยู่ อาจจะยังบ่ทันแบบ บ่ซ่างกินนมแม่เทื่อนะ และวิธีการป้อนนมก็ส่วนหลายก็จะเป็นแบบพวกควาญช้าง หรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะ ที่ว่าจะเข้าไปป้อนนมน้องช้างนะทุกคน <laughs> บ่ฮู้ว่ามีชื่อแล้วหรือบ่นะทุกคน ถ้าว่าผู้ใดฮู้ก็บอกบ่าวพิมก็ได้ทุกคน ซึ่งว่าน่าฮักแฮงนะ บ่าวพิมเห็นครั้งแรก บ่าวพิมยังรู้สึก โอ้โห น้ำตาคลอเบ้าเลยทุกคน ไปเห็นคลิปอยู่ที่ช่องข่าวไทยช่องหนึ่งนะ ช่องดังของไทย ที่ว่าเขาได้อ่านข่าวมื้อเช้า มื้อวานนี้ บ่าวพิมก็ได้ไปหาคลิปมา ตอนที่ว่าคลอดนะทุกคน โอ้โห แบบมีความกังวลหลายนะ ควาญช้าง พ่อช้างอิหยังต่างๆนะ ที่ว่าเป็นผู้ดูแลช้างจามจุรีนะ เขาบอกว่าแบบมีความกังวลหลาย เพราะว่าหลังจากที่ว่าคลอดตัวที่สองออกมานะ ก็เฮ็ดให้แบบแม่ช้างคล้ายๆกับว่า งงๆหั้นแหละทุกคน ก็คือแบบงงกับลูกของตัวเองว่าเป็นหยังแบบเกิดมาสองตัวประมาณนั้น นี่ทุกคน ก็ซึ่งว่าช้างน้อยก็จะมีการแบบผูกเอาขนนะ เอิ้นผูกขนใส่ที่คอ แต่ว่าหลังจากที่ว่าเปิดมีการให้เที่ยวชมก็มีแบบ โอ้โห มีแบบนักท่องเที่ยวชาวไทยไปให้อาหารช้าง แล้วก็ไปถ่ายรูปถ่ายคลิปเยอะมากทุกคนนะ เป็นความน่าฮักที่ว่าเกิดขึ้นอยู่ที่เมืองไทยนะ อยู่ที่อยุธยานั่นเองทุกคน เป็นช้างน้อยสองตัวที่เกิดมาใหม่นะ บ่าวพิมว่า <coughs> ต่อไปถ้าว่าช้างน้อยสองตัวเพศผู้เพศเมียนี่นะ ลูกของจามจุรีเกิดใหญ่ขึ้นมานี่ก็ บ่าวพิมว่าจะเป็นอีกตึมสิ่งหนึ่งที่ว่าสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองไทยเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาแล้วแหละนะ ก็สร้างชื่อเสียงอยู่แล้วทุกคน นี่ทุกคน นี่ก็น่าจะเป็นบ่อนที่ว่าพักเซาของช้างแม่นบ่ หลักๆก็จะเป็นควาญช้างนะที่ว่าเข้าไปได้ <laughs> ปกติอยู่แล้วใช่ไหมพี่น้อง ก็หน้าที่ของควาญช้างอยู่แล้ว แล้วก็จะมี บ่าวพิมไปเห็นคลิปหนึ่งก็จะมีแบบคล้ายๆกับแพทย์บ่ แพทย์หมอที่ว่าคอยดูแลนะทุกคน อุ้ย ล้มแล้วทุกคน ຖືກอันขาแม่ตำนะ ตำเอาแล้วก็ล้มหงายหลัง <laughs> อันนี้ก็เป็นความน่าฮักหลายทุกคนนะ ที่ว่าเกิดขึ้นสดๆร้อนๆกันเลย ซึ่งว่าບ່າวพิมก็พยายามไปเอาคลิปมาหลายๆนะ อยากจะให้ทุกคนได้เบิ่งแบบหลายๆมุมกันเลย เพราะว่ามื้อวานนี้หลายคนก็อาจจะเห็นเรื่องของตอนคลอดอยู่แล้ว ตอนที่ว่าพังจามจุรีคลอดแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ก็อาจจะยังบ่ทันเห็น เนี่ยก็แบบเพิ่นพักฟื้น หรือว่าเอาບ່ອນที่ว่าเก็บช้างไว้นะ นี่ทุกคน ບ່າວพิมยังเบิ่งบ่ออกว่าตัวใดเป็นตัวผู้ตัวเมียนะทุกคน ตัวที่เกิดก่อนน่าจะแม่นตัวใหญ่นะทุกคน ตามที่ບ່າວพิมเบิ่ง แต่หลักๆก็ที่ว่าจะเห็นก็เจ้าหน้าที่หรือว่าควาญช้างก็ เขาอาจจะบ่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปรบกวนหลายเกินไปนะ เพราะว่าอาจจะสร้างความแบบรำคาญให้กับช้างหยังประมาณนี้แหละ เพราะว่าตามที่ບ່າວพิมได้สังเกตหลายคลิปมาทุกคน อาจจะให้แบบคล้ายๆอยู่ไกลๆนะ ถ่ายคลิปถ่ายหยังได้ แต่ว่าบ่ให้ไปสัมผัสหรือว่าไปจับช้างนะ ประมาณนั้น เพราะว่าช้างน้อยสองตัวที่ว่าเกิดมาก็แบบยังย่างบ่ทันแข็งแฮงหั้นแหละนะทุกคน นี่แหละ ทุกคนก็จะเห็น สังเกตเห็น เอิ้นแพทย์ประจำที่ว่าช่วยดูแลช้างเบาะนะ ตามที่ບ່າວพิมเบิ่งทุกคน นี่ จะมีการป้อนอาหารป้อนหยังเป็นระยะๆนะ หลักๆก็น่าจะแม่นนม หลังจากนี้นะทุกคน คลิปสุดท้ายนี่นะที่ทุกคนเห็นแหละ หลังจากที่ว่าช้างพังจามจุรีแบบเห็นลูกของตัวเองเกือบ 24 ชั่วโมงแล้วแหละ ตอนนี้ก็ 24 ชั่วโมง เกือบ 2 มื้อแล้ว เอาง่ายๆซะ ก็คือว่าจะเริ่มผ่อนคลายนะ มีการแกว่งหางแล้วก็สะบัดหูนะ ก็คือแบบผ่อนคลาย แบบบ่กังวลละ <laughs> หลังจากที่ว่าเกิดคลอดใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าจะตื่นเต้นหรือว่ากังวลนะ เพราะว่าเห็นลูกสองตัวทุกคนออกมา เกิดมาพร้อมกันนะ นี่ทุกคน สลับมาภาพตอนกลางคืน ซึ่งว่าแม่ช้างก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงลูกหลายนะทุกคน ตามที่ບ່າວพิมเบิ่ง เพราะว่าจะอยู่ติดลูกตลอดเลยนะ ถึงว่าจะมีผู้ดูแลก็ตามแหละนะ ก็แบบยังแบบอยู่กองท้องของแม่นะ ของจามจุรีนะทุกคน อันนี้แหละทุกคน อยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกບ່າວพิมได้ว่า มีชื่อแล้วหรือบ่นะ ช้างน้อยสองตัวที่ว่าเป็นแฝดแรกของโลกที่ว่าเป็นเพศผู้เพศเมีย <laughs> ปกติก็ตามที่ບ່າວพิมไปเบิ่งข้อมูลมา เขาบอกว่าเคยมีนะ ที่ว่าเกิดเป็นแฝดทุกคน แต่ว่าจะเป็นแฝดแบบเดียวกัน ก็คือเป็นตัวผู้ก็คือตัวผู้ เป็นตัวเมียก็คือตัวเมีย แต่นี่คือแบบเป็นตัวเมียและตัวผู้นะ อันน่าจะเป็นครั้งแรกของโลกนะ นี่ทุกคนก็จะมีแบบพี่น้องชาวไทยแบบไปเยี่ยมนะ ไปเยี่ยมแล้วก็มีการผูก เขาเอิ้นว่าจั่งใด ผูกเอาขวัญ ผูกแขนขวัญ ผูกขวัญช้างหั้นแหละนะ ก็บางคนก็อาจจะมีแบบใส่เงินแด่ ใส่หยังแด่ ประมาณนั้นนะทุกคน ก็จะมีแบบหลายแบบกันเลย นี่ ເຊິ່ງວ່າຄວານຊ້າງນີ້ແບບ ບ່າວພິມໄປເຫັນເບື້ອງຫຼັງມາທຸກຄົນ ມີຄວາມຮູ້ສຶກແບບວ່າດີໃຈແຮງ ດີໃຈຫຼາຍເລີຍແຫຼະ ທີ່ວ່າໄດ້ແຝດຊ້າງທັງເພດຜູ້ເພດເມຍນະ. ຜູ້ໃດກໍດີໃຈໝົດແຫຼະນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເປັນຄັ້ງແລກຂອງໂລກ ເປັນຄັ້งแรกของโลกนะทุกคน ບໍ່ແມ່ນຂອງຈັງຫວັດ ຂອງອຳເພີ ຂອງປະເທດ ແຕ່ເປັນຂອງໂລກ. ເປັນສິ່ງທີ່ວ່າ ບ່າວພິມວ່າໜ້າຈະມີແບບ ອະນາຄົດນະ ອາດຈະມີແບບສື່ຕ່າງປະເທດມາທຳຂ່າວສາລະຄະດີກ່ຽວກັບຊ້າງແຝດຄູ່ນີ້ນະທຸກຄົນ. ດຽວເຮົາຈະຕິດຕາມເປັນແຕ່ລະໄລຍະ ດຽວບ່າວພິມຈະຄອຍອັບເດດນະທຸກຄົນວ່າ ແຕ່ລະເດືອນ 3 ເດືອນ 4 เดือนໄປແລ້ວ ການວິວັດທະນາການ ຫຼືວ່າຊ້າງນ້ອຍນີ້ຈະມີວິວັດທະນາການແບບໃດ ດຽວບ່າວພິມຈະທະຍອຍອັບເດດຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກໍແລ້ວກັນທຸກຄົນນະ ເພາະວ່າມີຫຼາຍຢ່າງຢູ່ທີ່ວ່າຈະເກີດຂຶ້ນນະທຸກຄົນ. ຕໍ່ໄປນີ້ກໍຄົງຈະເປັນຈຸດໄຮໄລ ຫຼືວ່າເປັນອີກຕື່ມຈຸດໜຶ່ງ ແລນມາກໜຶ່ງທີ່ວ່າຈະສ້າງຊື່ໃຫ້ກັບອະຍຸດທະຍາ ກໍຄືຊ້າງນ້ອຍແຝດສອງຕົວນີ້ແຫຼະນະ ທີ່ວ່າໜ້າຮັກແຮງທຸກຄົນ. <laughs> ແຕ່ວ່າເຂົາກໍໃຫ້ສັງເກດວ່າເຫັນນັກທ່ອງທ່ຽວ ໃຫ້ນັກທ່ອງທ່ຽວຈັບ ຫຼືວ່າສຳຜັດຢູ່ນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າປົກກະຕິກໍຕາມທີ່ທຸກຄົນຮູ້ແຫຼະ ຖ້າວ່າເປັນຊ້າງທີ່ແບບ ຍັງໄງອະ ເກີດມາໃໝ່ໆນີ້ກໍເຂົາກໍອາດຈະບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າໃກ້ນະ ເພາະວ່າແມ່ຊ້າງອາດຈະຫວງລູກ. ແຕ່ວ່ານີ້ກໍຄືແບບສັງເກດເບິ່ງພຶດຕິກຳຂອງຈາມຈຸລີແລ້ວກໍຮູ້ສຶກວ່າຜ່ອນຄາຍຫຼາຍ ບ່າວພິມວ່າຜ່ອນຄາຍຫຼາຍເລີຍແຫຼະນະທຸກຄົນ ເຫັນບໍ່? ຈະມີການແກວ່ງຫາງສະບັດຫາງໄປມາຕະຫຼອດເວລາ ແລ້ວກໍມີ ບ່າວພິມວ່າອາດຈະເປັນ FC ເລີຍແຫຼະນະ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງນີ້ກໍອາດຈະເປັນ FC ຂອງອັນນ້ອງຊ້າງທັງສອງຕົວນະທຸກຄົນ. ກໍປະມານນັ້ນທຸກຄົນ ກັບຄລິບທີ່ບ່າວພິມມາໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງມື້ນີ້ ກໍເປັນຂ່າວດີຂອງເມືອງໄທ ແລ້ວກໍເປັນເລື່ອງດີໆທີ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ໄທນະທຸກຄົນ ກໍຄືຈາມຈຸລີ ຊ້າງພັງຈາມຈຸລີໄດ້ເກີດລູກແຝດຂຶ້ນມາ ໄດ້ເພດຜູ້ເພດເມຍ ບອກເລີຍວ່າເປັນຄັ້ງແລກຂອງໂລກ ແລ້ວກໍເປັນສຸດຍອດຫຼາຍນະທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະກັບສິ່ງດີໆທີ່ເກີດຂຶ້ນຢູ່ທີ່ເมืອງໄທ ບອກເລີຍວ່າຕັ້ງແຕ່ປີ 2024 ມານີ້ທຸກຄົນ 2567 ນີ້ ເມືອງໄທມີແຕ່ສິ່ງດີໆທີ່ເກີດຂຶ້ນນະທຸກຄົນ. ບ່າວພິມກໍໃນນາມຄົນລາວກໍຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີກັບພີ່ນ້ອງຊາວໄທຫຼາຍໆ. ແລ້ວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນ ກັບການນຳສະເໜີຄລິບຂອງບ່າວພິມ ແລ້ວກໍການມາຣີແອັກຊັນທຳຄລິບດີໆໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກັນ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້.